กดหัวใจรัวๆแล้วก็ ให้กับ upline ของทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณบอร์ดบริหาร GT 95 ทุกท่านครับ ท่านได้รังสรรค์ระบบดีๆให้กับพวกเราครับสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจ แล้วก็รังสรรค์งานเกียรติยศให้กับพวกเราทุกๆคน ขอบคุณต้นแบบนะครับ Crown President Diamond นะครับทุกๆรหัสนะครับ โดยเฉพาะ Diamond 23 ท่านนะครับที่ขึ้นไปรับเข็มเกียรติยศบนเวที Double Diamond 4 ท่านนะครับแล้วก็ Crown President นะครับอีก 9 ท่านรวมทั้งหมด37 ท่านช่วงระยะเวลาแค่ 4 เดือนนะครับสร้าง ผู้สำเร็จที่มีมูลค่าของรายได้รวมกันน่าจะมากกว่า50 ล้านบาท แค่ระยะเวลา 4 เดือน เราสามารถจะทำรายได้จากธุรกิจ OCAT NFT Pro ได้มากกว่า เงินเดือนของ ใครหลายหลายคนรวมกันทั้งบริษัทซะอีกเรามีค่า GPA ที่สูงมากๆครับสำหรับคนที่ทำ ธุรกิจ OCAT รายได้ต่อหัว ต่อเดือน นะครับสูงมากๆครับน่าจะมากกว่า เงินเดือนของรัฐมนตรี เห็นไหมครับนี่ครับนี่คือโอกาสเป็นคนหนึ่งที่ไม่ปิดกั้นโอกาสนะครับผมหาโอกาสให้กับตัวเองมาตั้งแต่เด็ก นะครับผมพยายามเรียนหนังสือสูงๆด้วยคำบอกของแม่ นะนั่นก็คือโอกาสที่เราจะหลุดพ้นจากความลำบากใช่ไหมครับสมัยเด็กก็ตั้งใจเรียนครับโตขึ้นก็เรียนจบ แล้วก็ทำงาน นะครับ พอทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเราก็ต้องหาโอกาสของตัวเองครับให้มี ตำแหน่งที่สูงขึ้นเพื่อได้รับรายได้ได้มากขึ้นครับ ผมก็สร้างตัวโอกาสของตัวเองขึ้นมานะครับผมสร้างอยู่12 ปี ผมสร้างอยู่12 ปีเต็มๆครับผมถึงมีโอกาส ได้เป็นผู้จัดการ นะครับก่อนที่เราจะได้รับโอกาสเราต้องสร้างมันขึ้นมาก่อนถูกต้องไหมครับ ระหว่างทาง มันมีอะไรบ้างล่ะ ที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ เราเข้าไปเรียนรู้ครับเราก็เข้าไปศึกษามันเราก็ต้องเอาตัวเข้าไปครับ เอาตัวเข้าไปปฏิบัติให้มันเข้าใจอย่างลึกซึ้ง นะครับการอ่านหนังสืออย่างเดียว การฟังอย่างเดียวมันไม่สามารถจะสร้างประสบการณ์ให้เราได้ครับ เราต้องลงมือทำมันด้วย นะครับบางประสบการณ์ของใครบางคนมันอาจจะไม่ถูกจริตกับเราก็ได้ ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้หรอกครับเราก็ได้แค่ฝันว่าจะเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้ แต่มันอยู่แต่ในความฝัน ถ้าเราไม่ลงมือทำมันเราไม่รู้ครับว่าเราจะทำได้เหมือนเขาไหม ถ้าทำไม่ได้กลับมาดูครับ ย้อนกลับมาดูใหม่ นะครับลองทำเหมือนอีกท่านหนึ่ง ว่ามันจะสำเร็จไหมเห็นไหมครับนี่คือการ ลงมือทำและการวิเคราะห์นะครับพัฒนาให้มันเติบโต นะครับ <coughs> ชีวิตการทำงานผมไต่เต้า12 ปีกับธุรกิจออกแคสผมใช้เวลาแค่6 เดือน นะครับ6 เดือนเรียนรู้ให้มัน ตกผลึกนะครับให้มันเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ นะครับ ก็เลยตัดสินใจ ลาออกจากงานครับ ทิ้งเงินเดือนผู้จัดการ 93,000 บาทนะครับรับหนึ่งเดือนมันก็แสนกว่าบาทนะครับปีหนึ่งก็ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้าน นะครับนั่นแหละครับ นี่คือสิ่งที่ผมเลือก ผมตัดสินใจแล้วผมก็เลือกครับ แต่มันไม่พอครับ มันไม่เพียงพอที่จะทำให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จครับมันจะต้องลงมือทำให้มากพอ นะครับผมออกมาจากงานประจำผมใช้เวลา2 เดือนนะครับตอนผมลาออกผมมีรายได้แค่600,000จากธุรกิจออกแคสครับ มันแตกต่างกันมากเห็นไหมครับ แตกต่างกับ ผู้ชายต้นแบบหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสสวงที่ทำรายได้2 เดือน3 ล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสมดีภูหัวตลาดนะครับหรือว่าหลายๆท่านนะท่านสุพรรณบำเพ็ญนะคุณสุภาวดีศรีมาลานะครับท่านทรงศักดิ์ท่านนุสาเดชนนท์สังนะพี่นงนภัสนะครับท่านเรือโทสมบัตินะครับท่านประสบความสำเร็จไวมากๆครับแต่ผมช้า ครับผมใช้เวลา6 เดือนยังมีรายได้ไม่ถึงล้าน นะครับ มันมีความรู้สึกของผม นะครับว่าผมช้าเพราะว่าผมไปเปรียบเทียบกับท่านเหล่านั้นนะแต่ไม่เป็นไรครับการเปรียบเทียบบางอย่างมันก็คือสิ่งที่ดีที่ทำให้เราผลักดันชีวิตตัวเอง นะครับผมได้เข้าไปร่วมงานหลายๆงานนะครับในฐานะของ บอร์ดบริหารนะครับที่ท่านบอสสวงให้เกียรตินะครับผมไปร่วมงานกับ Diamond Crown President ครับ มันทำให้ตัวผมเล็ก นะครับ มันทำให้ตัวผมรู้สึกว่าผมตัวเล็กมากๆครับที่ได้ไปร่วมวงเสวนากับท่านเหล่านั้น มันทำให้ผมมีแรงผลักดัน ครับมันทำให้ผมมีแรงผลักดัน ให้ตัวเอง ทำยังไงก็ได้ครับให้ตัวเองขึ้นเป็นไดมอนด์ให้ได้ นี่คือบรรยากาศเห็นไหมครับ ผมโชคดีที่ได้ไปคลุกคลีไปพูดคุยครับกับท่านที่ประสบความสำเร็จนะครับได้ไปคุยเรื่องวิสัยทัศน์วิธีการทำงานครับ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากรวยคุณต้องอยู่ใกล้คนรวยคุณต้องพูดคุยกับคนรวยครับนี่คือบทพิสูจน์ครับผมใช้เวลาแค่2 เดือนผมทำให้ผมมีรายได้เกิน1 ล้านบาทได้ องค์ประกอบมันลงตัวครับ ทุกท่านก็เป็นได้ครับ ในเมื่อผมทำได้ไม่มีใครที่ทำไม่ได้หรอกครับ ผมไม่ได้ใช้ความรู้ที่ผมเรียนมาผมไม่ได้ใช้ความรู้ของวิศวกรนะครับในการทำผมไม่ได้ใช้ประสบการณ์ของผู้จัดการครับในการทำ แต่ผมใช้ ประสบการณ์การเรียนรู้จากคนสำเร็จคนอื่นๆมาทำนะครับมันร่นระยะเวลาความสำเร็จของผมได้หลายสิบเท่ามากๆครับ ออกแคท NFT Pro ใช้เวลา1 เดือนกับอีก8 วัน นะครับผมมีรายได้หลักล้าน ถ้าผมยังทำงานประจำผมต้องใช้เวลาถึง10 เดือน นะครับกว่าผมจะมีรายได้หลักล้านเนี่ยลดลง10 เท่า คุณมองเห็นอะไรครับในธุรกิจ คุณมองเห็นโอกาสอะไรครับที่จะทำให้ชีวิตคุณสบาย นะครับถ้าคุณตั้งเป้าหมาย นะครับใครที่ได้เข้าร่วมฉลองงาน BGA ครั้งนี้ที่ผ่านมาครับคุณได้ฟังอาจารย์จตุพล คุณได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านแอบบี้นะครับทุกคนจะเข้าใจ นะครับทุกคนจะรู้ครับ แรงบันดาลใจและก็โอกาสเป็นสิ่งสำคัญ เห็นไหมครับมิสเตอร์แอบบี้ยกตัวอย่างใครครับ ปาโปปิกัสโซ นะครับเขียนภาพระยะเวลา30 นาทีให้ได้ 50,000 US ดอลลาร์เห็นแต่ผลลัพธ์ครับแล้วก็อยาก นะครับพอย้อนถามกลับไป ว่าทำไมถึงสามารถจะเขียนภาพได้ภายใน15 นาที แล้วขายได้ 50,000 US ดอลลาร์ นะครับปาโปปิกัสโซบอกว่าเขาใช้เวลาฝึกฝนถึง30 ปี ถึงจะทำได้แบบนี้ เห็นไหมครับ แต่นั่นเป็นความสามารถที่เราเลียนแบบได้ยากครับ แต่สำหรับธุรกิจของเรา เราเลียนแบบคนที่สำเร็จ แค่ใช้เวลาไม่กี่เดือนครับเหมือนโค้ช เอกับโค้ชเอโคราชครับ ท่านลุยเต็มที่ใช้เวลาแค่3 เดือนเองครับพิชิตได้ทั้ง iPhone ได้ทั้งตำแหน่ง Diamond เห็นไหมครับโค้ชอ๋องเห็นไหมครับที่เป็น upline นะครับอย่างท่านนุสาท่านทรงศักดิ์เห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้เวลาเรียนรู้เยอะครับ ก๊อปปี้แล้วก็ลงมือทำครับเอาตัวเข้าสู่ระบบเอาตัวเข้าสู่งาน ที่GST จัด นะครับเรากำลังจะมีงานประดับเข็มนะครับ Silver Emerald Gold Platinum นะครับ ในต้นเดือนมีนาและปลายเดือนมีนาต้นเดือนมีนาที่แรม401ครับ ปลายเดือนมีนาที่สุราษฎร์ครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความฝันของใครหลายๆคนครับ เอาตัวเข้าไปอยู่ในจุดนั้นครับถ้าอยากสำเร็จ เอาตัวเข้าไปใกล้ผู้สำเร็จให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ลงมือทำครับอย่าทำให้ไฟในตัวเองมันมอดนะครับ นะครับอย่าเป็นถ่านแค่ก้อนเดียวที่อยู่ในเตาครับ คุณต้องไปหาถ่านอีกหลายๆก้อนที่เอามาสุมกันครับหาฟืนอีกหลายๆก้อนที่เอามาสุมกันแล้วทำให้มันเกิดไฟอะครับ ถ้าคุณอยู่แค่คนเดียวคุณก็แค่ฟืนชื้นๆต้นหนึ่งที่รอเวลาดับ นะครับ เพราะฉะนั้นออกไปครับออกไปหาไฟใส่ตัวออกไปลงมือปฏิบัติครับออกไปทำแล้วจะสำเร็จครับระยะเวลาความสำเร็จมันไม่นานครับ อายุเท่าไหร่ก็สำเร็จได้ครับทีมงานผมแม่หญิงพิมพ์ชนะอายุ73ปีครับขึ้นรับเข็ม diamond double diamond บนเวทีเห็นไหมครับไม่มีข้อจำกัดครับพี่ควงดีด้วยชาติท่านดูเป็นเยี่ยมไม่มีเวลาครับระยะเวลาห่างจากเรา10กว่าชั่วโมงครับ ท่านก็ประสบความสำเร็จได้ครับ แม่เอ๋เป็นกำบันครับอายุ67ปีเห็นไหมครับ ทำแค่3เดือนกว่าๆก็ประสบความสำเร็จได้ครับ แม่เป็นพิมวราครับฆ่าคนแน่อย่าแพ้ปสิเห็นไหมครับ ท่านใช้เวลาแค่2เดือนกว่าๆไม่เป็นประสบความสำเร็จได้แล้วก็พิชิตตำแหน่งกาพิเศษได้ตั้งแต่ปีที่แล้วเห็นไหมไม่มีข้ออ้างใดๆกับผู้สำเร็จหรอกครับ อยู่ที่คุณแหละ ถ้าไม่สำเร็จอย่าไปโทษใครครับโทษตัวเองครับ เรามันพยายามไม่มากพอ นะครับ เรามันยังมีความฝันไม่ใหญ่พอ นะครับ ทุกคนสำเร็จได้เชื่อผมนะครับ ตัวอย่างต้นแบบมีให้เห็นเยอะแยะมากมายครับและเจอกันบนบัลลังก์ความสำเร็จในงานถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอคืนไมค์ให้กับโค้ชนารอนครับสวัสดีครับ